ทีมของเราครับวันนี้เราได้มาที่เขาชีจันทร์วัดเขาชีจันทร์ คุณแน็กครับตอนนี้เรามาที่ไหนครับ เราอยู่ที่ไหนครับ
เขาชีจันทร์
เขาชีจันทร์จังหวัดอะไรครับ
อ่าพัทยาไหมครับ
ชลบุรี
ชลบุรีครับ
โอเค
ไม่รู้นะครับ
วันนี้รู้สึกมาเที่ยวเป็นไงบ้างครับ สนุกเหนื่อยร้อน
นะครับ
โอเค
โอ้
เป็นยังไงแน่มือนี้
บ่เมื่อยบ่เมื่อย
บ่เมื่อยม่วนบ่
ม่วนม่วน
โอ้ อาหารอร่อยบ่แซ่บบ่
แซ่บสะเดว
แซ่บบ่
แซ่บจนสะเดาะท้อง โอ้โห คนหลายแล้ว ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน
นู่นไปถ่ายใกล้ๆนู่นสวยจะมีตรงกลางพอดี โอ้ยฮีโมดูกูตะทีโตเฮ้ยฮีโตโมดูกูดีโอ้เดี๋ยวเจ็บปึกเจ็บปึก ตอนนี้เรามาทำอะไรครับที่ไหนครับตอนนี้
วันนี้เราพา sightseeing นะครับ สาขาโมริแคร์ประเทศลาวปิโตรเทสนะครับ
โอ้
ก็มีไอ ไอคำฟองท่านนี้นะครับ ไออุดนะครับ ไอแอคไอ ไออ้น
อ๋อมาทำอะไรครับตอนนี้
วันนี้ก็พามาทัศนศึกษานะครับที่เขา
ให้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น
เมืองพัทยานะครับจังหวัดชลบุรี
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง แหล่งท่องเที่ยวเยอะไหมครับที่ประเทศไทย
โอ้โหที่ท่องเที่ยว
คิดว่าวันนี้พาทีมเรามาเขาจะแบบ happy ไหมชอบไหม
เออเป็นผมผมก็ happy นะครับเพราะว่าถ้าเรียกว่าเป็น first impression เนี่ยนะครับผมก็ ที่นี่ผมมาครั้งแรก
อ๋อ
ก็ถือว่า นี่เหรอที่ผมเคยดูแล้วเขาบอกว่า เขายิงด้วยเลเซอร์แล้วเขาก็ขึ้นไปเอาทองมามาคลิปนะฮะ
โอ้
เขาเรียกว่าคลิปด้วยนะมาเติมเส้นนะฮะ
เป็นอย่างนี้
ครับวันนี้สวัสดีไออิงแก้วครับไออ้นนะครับ
สวัสดีครับ
จากประเทศลาวครับเป็นชัย
เป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปใกล้ๆกันตรงนู้นน่าจะสวยกว่า
ไปถ่ายรูป
ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
ครับหนึ่ง สอง
เอาเอาแบบว่า
สาม